เป็นโค้ชกับว่ายน้ำเองไม่เหมือนกัน มุมคิดคนจับปลาชื่อตี๋ เว่ยเจี๋ย ณฐพล บุญประกอบผู้กำกับซีรีส์สงครามส่งด่วน ยอมรับว่าคนต้นเรื่องที่นำไปสู่การสร้างซีรีส์ซึ่งกำลังร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียในเวลานี้ ถูกอ้างอิงมาจากคุณคมสันต์ แซ่ลี ซี อี โอ ของ Flash Express ธุรกิจ Startup ที่ในเวลาต่อมา สามารถกลายร่างเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทย หรือธุรกิจที่เติบโต จนกระทั่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ หากแต่นอกเหนือไปจากเรื่องราวของแรงบันดาลใจ การต่อสู้ และความเพียรพยายามอย่างถึงขีดสุด เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จตามความฝันของ ซี อี โอ Flash Express แล้ว อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การไปสู่ความสำเร็จใดๆนั้น โดยมากมักไม่อาจเกิดขึ้นได้หากขาดไร้ซึ่งสหายคู่ใจที่ดี ซึ่งในกรณีของคุณคมสันต์ แซ่ลีก็ไม่ได้แตกต่างกันนัก นั่นเป็นเพราะการที่ตีเล็กสามารถชักชวนคนจับปลา หรือเครื่องจักรแห่งการด่าอย่างรุ่ยเจี๋ย หนึ่งในคาแรคเตอร์ที่พวกเราหลงรัก มาร่วมกันต่อเรือเพื่อออกทะเลไปจับปลาได้นั้น คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความฝันการเป็นเจ้าของธุรกิจ สามารถกลายเป็นจริงได้ในที่สุด แล้วรุ่ยเจี๋ยตัวจริงสำคัญถึงขนาดที่เล่าปี่อย่างคุณคมสันต้องเพียรพยายามเดินทางไปเขาโงหลังกังถึงสามครั้งสามครา กว่าจะได้ตัวขงเบ้งมาเป็นกุนซือคู่ใจจริงหรือไม่ วันนี้เราลองไปสำรวจข้อมูลที่น่าสนใจของตี๋ เว่ยเจี๋ย ผู้ร่วมก่อตั้งและ ซี โอ โอ ของ Flash Express หรือรุ่ยเจี๋ยตัวจริง ซึ่งเราได้รวบรวมมาจากบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่ตามสื่อต่างๆในประเทศจีน เพื่อมาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณา